การบินไทยครับปัจจุบันรอดจากวิกฤตมาได้นะครับพ้นจากแผนฟื้นฟูครับแต่ตอนนี้กำลังมีโจทย์ใหม่และเป็นโจทย์ใหญ่ด้วยหัวใจสำคัญอยู่ที่บอร์ดครับครึ่งหนึ่งอาจจะอยากได้เช่า Airbus แต่อีกครึ่งหนึ่งอาจจะได้ อยากจะได้การซื้อ Boeing ล็อตใหม่นะครับสุดท้ายก็วัดกันเลยครับการประชุมบอร์ดวันพรุ่งนี้แต่เรื่องนี้ครับคุณนิติเทพครับมันจะกลายเป็น ชนวนเป็นปัญหารอบใหม่หรือเปล่า
การที่การบินไทยสามารถที่จะฟื้นฟูจากการขาดทุนแล้วก็ออกมาจากแผนฟื้นฟูได้สำเร็จเรียกว่าอาจจะเป็นบริษัทที่เนื้อหอมนะครับแล้วก็ใครๆก็อยากที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาบริษัทที่เคยชื่อว่าเป็นสายการบินแห่งชาติแต่ว่าภาพของความเห็นต่างในบอร์ดบริหารในเรื่องของแผนธุรกิจรวมไปถึงการที่พยายามจะเพิ่มสัดส่วนบอร์ดบริหารเข้ามาของภาครัฐในวันที่การบินไทยตอนนี้ไม่ใช่รัฐวิสาหกิจก็ต้องถูกตั้งคำถามว่าการเข้ามาแบบนี้จะมีผลประโยชน์แอบแฝงหรือไม่ครับ บริษัทการบินไทยในวันพรุ่งนี้จะมีการประชุมบอร์ดบริหารนะครับซึ่งในวันพรุ่งนี้มีสองประเด็นที่หลายๆฝ่ายจับตามองไปที่การบินไทยทั้งเรื่องของการเพิ่มสัดส่วนกรรมการเข้ามาอีกสี่คนเข้ามาใหม่และก็การเสนอเช่าเครื่องบินแบบ Airbus เอ สาม สาม ศูนย์ สองร้อย เข้ามาทดแทนเครื่องบินที่จะปลดระวางนะครับจนทำให้เกิดภาพความเห็นต่างในบอร์ดบริหารเพราะว่าการเช่าเครื่องบินครั้งนี้มีมูลค่ากว่าหมื่นล้านบาทครับ ปัญหาความเชื่อมั่นในบริษัทการบินไทยรอบนี้มาจากความกังวลว่าการแทรกแซงของฝ่ายการเมืองที่อาจจะรุกคืบเข้ามานะครับซึ่งอาจจะจุดชนวนรอบใหม่ให้เกิดปัญหาลุกลามทำให้การบินไทยกลับเข้าสู่วังวนเดิมในอดีตนะครับ สะท้อนจากปัญหาของราคาหุ้นการบินไทยที่เคยสูงสุดที่ สิบเจ็ดบาทแปดสิบ สตางค์และก็ปรับลดลงมาเฉลี่ยที่ สิบสาม บาทและก็ลดลงหลุดต่ำกว่าราคาจองก่อนการประชุมบอร์ดจะเกิดขึ้นนะครับ แม้ในวันนี้การบินไทยจะหลุดพ้นจากความเป็นรัฐวิสาหกิจนะครับเพราะว่ารัฐนั้นถือหุ้นต่ำกว่าร้อยละห้าสิบตามนิยามของกฎหมายแต่ว่าโดยพฤตินัยกระทรวงการคลังก็ยังถือว่าเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่หากนับรวมกับหน่วยงานในสังกัดก็จะมีสัดส่วนในการถือหุ้นสูงถึงร้อยละ ห้าสิบจุดแปดหก นะครับขณะเดียวกันอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของสหกรณ์ที่เป็นเจ้าหนี้ที่มีการแปลงหนี้เป็นทุนในหุ้นของการบินไทยถือหุ้นสัดส่วนรวมประมาณไม่ถึงร้อยละสิบเท่านั้นนะครับถ้าไปดูของชมหน้า ดูชมหน้าของผู้บริหารคณะกรรมการบอร์ดการบินไทยชุดปัจจุบันมีทั้งหมด สิบเอ็ด คนนะครับและในการประชุมวันพรุ่งนี้จะมีกรรมการที่ต้องพ้นวาระสามคนก็ได้แก่นายปิยสวัสดิ์อมรนันท์นายชันศิลป์ตรีนุชกรและก็พลอากาศเอกอำนาจจีระมณีใหม่ และจะมีหนึ่งคนที่จะต้องจับฉลากออกตามเกณฑ์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับขณะเดียวกันฝั่งของกระทรวงการคลังก็ได้มีการใช้สิทธิ์เสนอในการเพิ่มจำนวนของคณะกรรมการจาก สิบเอ็ด เป็น สิบห้า คนนะครับซึ่งจะทำให้คณะกรรมการในการบริหารจะเหลือชุดเก่า เจ็ด คน และก็มีกรรมการที่จะต้องเลือกเข้ามาใหม่รวม แปด คน ซึ่งการเข้ามาของกรรมการแน่นอนครับว่าย่อมมีผลต่อการตัดสินใจในทิศทางการลงทุนของบริษัทนะครับโดยเฉพาะหัวใจสำคัญของธุรกิจการบินนั่นก็คือการจัดหาฝูงบินนั่นเองครับ ในปีนี้และปีหน้านะครับการบินไทยจะต้องมีการจัดหาเครื่องบินเข้ามาทดแทนเครื่องบินที่จะมีการทยอยปลดระวางแล้วก็หมดสัญญาถึง สิบ ลำ ส่วนใหญ่ก็เป็น Boeing เจ็ด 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 สองร้อย อี อาร์ แล้วก็ Boeing เจ็ดแปดเจ็ด แล้วก็ Airbus เอ สามห้าศูนย์ นะครับซึ่งเป็นเครื่องบินลำตัวกว้างพิสัยไกลทำการบินได้ในระยะ สิบ ชั่วโมงขึ้นไป รวมทั้งแผนในการจัดซื้อเครื่องบิน Boeing ตระกูล เจ็ดแปดเจ็ด จำนวน สี่สิบห้า ลำ ซึ่งเดิมนั้นจะทยอยรับมอบในช่วงปี เจ็ดสิบ นะครับก็เกิดความล่าช้าจากความต้องการเครื่องบินของสายการบินทั่วโลกที่มีเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับ นี่ก็กลายเป็นเหตุผลหลักๆนะครับที่ทีมบริหารชุดเดิมพยายามที่จะผลักดันการเช่าเครื่องบิน Airbus แบบ เอ สามสามศูนย์ สองร้อย เข้ามาทดแทนชั่วคราวนะครับโดยให้เหตุผลถึงความจำเป็นนะครับว่าการที่เช่าเครื่องบิน Airbus แบบ เอ สามสามศูนย์ สองร้อย สามารถที่จะทำระยะสัญญาเช่าได้ในระยะ หก ปี แล้วก็จะสามารถรับมอบเครื่องบินได้ภายในกลางปีหน้า และที่สำคัญสามารถที่จะใช้อะไหล่ร่วมกับเครื่องบินแบบ Airbus เอ สามสามศูนย์ ที่มีใช้อยู่ในฝูงบินเดิมของการบินไทยได้ และที่สำคัญเครื่องยนต์แบบ เทน เจ็ดร้อย ที่มีใช้งานก็ไม่ได้มีปัญหาในการปฏิบัติการนะครับและฝ่ายช่างของการบินไทยก็มีความพร้อมในการซ่อมบำรุงอยู่แล้วและก็ยังให้ความมั่นใจนะครับว่าการรับมอบเครื่องบินเร็วจะสามารถแปลงเป็นรายได้กลับคืนสู่องค์กรได้กว่า หนึ่งแสนล้านบาทและก็เมื่อเทียบกับการลงทุนที่เช่ามาประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาทก็ถือว่าคุ้มค่าครับ
หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท เอามาแล้วคุ้มค่ากับการ ลงทุนคุ้มค่าการเช่าเครื่องบินเหล่านั้นมานะครับ เราทำการฝ่ายบริหารทำการศึกษาแล้ว สามสามศูนย์ เป็นเครื่องบินที่ปัจจุบันและทุกสายหลายๆสายบินใช้อยู่ แม้กระทั่ง Turkish Airlines ก็ยังใช้อยู่ ตัวที่เราจะเข้ามาคือ สามสามศูนย์ขีดสองร้อย นะครับ ปัจจุบันเรามีเครื่องบิน สามสามศูนย์ขีดสามร้อย อยู่นะครับ สองฝูงนี้ใช้เครื่องยนต์เดียวกัน
แม้ว่าเครื่องบิน Airbus แบบ เอ สามสามศูนย์ สองร้อย จะเป็นเครื่องบินลำตัวกว้างพิสัยไกล แต่ก็เป็นเทคโนโลยีที่เก่ากว่านะครับเมื่อเทียบกับ Boeing เจ็ดแปดเจ็ด และในท้องตลาดก็เป็นเครื่องบินที่มีอายุเฉลี่ยมากกว่า สิบ ปี ปลัดกระทรวงการคลังในฐานะประธานบอร์ดการบินไทยระบุนะครับว่าเครื่องบินในตระกูล Airbus เอ สามสามศูนย์ ในฝูงบินของการบินไทยเป็นเครื่องบินเป็นเครื่องบินที่ต้องมีการทยอยปลดระวางเพราะว่าเป็นเทคโนโลยีเก่ามีน้ำหนักมากและก็ต้องใช้น้ำมันเชื้อเพลิงสูงนะครับและที่สำคัญขัดกับหลักการที่การบินไทยนั้นพยายามที่จะลดจำนวนฝูงบินลงเพื่อที่จะทำให้ประสิทธิภาพในการบริหารจัดการต้นทุนดีขึ้นแต่หากสามารถชี้แจงจนหมดข้อสงสัยบอร์ดก็พร้อมที่จะพิจารณานะครับและก็ยังยืนยันว่าการตั้งกรรมการเข้ามาใหม่ล้วนเป็นมืออาชีพและไม่มีข้าราชการแม้แต่คนเดียวครับ
การเพิ่มจำนวนกรรมการจาก สิบเอ็ด คนเป็นเป็น สิบห้า คนตามข้อบังคับของการบินไทยนะครับ ข้อบังคับการบินไทยให้มีกรรมการ สิบห้า คนนะ ไม่ได้บอกให้มี สิบเอ็ด นะครับ เราก็จะตั้งให้ครบตาม สิบห้า คน ไม่ใช่ว่าครบอยู่แล้วแล้วเราจะไปขยายออก ไม่ใช่นะครับ ประเด็นนี้ต้องต้องทำความเข้าใจ ก็จะตั้งให้ครบนะครับ ก็ยืนยันนะครับว่า แปด คนที่จะถูกเสนอโดย คณะกรรมการสรรหา นะครับ จะไม่มีข้าราชการอยู่ในนั้นครับ แต่ทุกคนทุกคนจะเป็นมืออาชีพ
มีความเห็นจากนักวิชาการด้านวิศวกรรมการบินและอวกาศมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับที่ระบุว่าในมุมของธุรกิจการบินการเลือกเช่าเครื่องบินที่แม้ว่าจะมีศักยภาพน้อยกว่าเข้ามาทดแทนในฝูงบินเพื่อให้ธุรกิจนั้นเป็นไปตามแผนที่วางไว้ก็ถือว่าสมเหตุสมผลในภาวะที่อุตสาหกรรมการบินทั่วโลกมีความต้องการใช้เครื่องบินสูงและเครื่องบินใหม่นั้นหายากแต่ก็จะต้องคำนวณต้นทุนให้มีความเหมาะสมนะครับสิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือการเข้ามาแทรกแซงหรือว่าการตัดสินใจของกลุ่มผลประโยชน์หากมีการตัดสินใจที่ผิดพลาดก็อาจทำให้บริษัทการบินไทยนั้นได้รับความเสียหายและขาดโอกาสทางธุรกิจจนกลับไปสู่วังวนเดิมเหมือนในอดีตครับ
ความน่าเป็นห่วงมันก็คือตรงนี้แหละครับ การตัดสินใจที่มันจะควรจะเป็นตัดสินใจบนบนความสมเหตุสมผลทางธุรกิจจริงๆ มันจะเริ่มทำไม่ได้อีกแล้ว มันจะถูกกลุ่มผลประโยชน์ที่ไม่ได้มีเป้าหมายในการทำให้บริษัทนี้เจริญรุ่งเรืองเนี่ย แต่ต้องการได้ผลประโยชน์จากการดำเนินการการลงทุนหรือการจัดซื้อของบริษัทเนี่ย มาทำให้เรื่องดีๆ ที่ควรจะตัดสินใจได้เร็วๆเนี่ยมันช้าลง
การเสนอข้อมูลทั้งหมดเราพยายามที่จะชี้ให้เห็นเหตุผลของทั้งสองฝ่ายนะครับซึ่งมีผลสำคัญต่อการเดินหน้าอนาคตของสายการบินที่เคยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสายการบินแห่งชาตินะครับแต่คุณวันวิสาคุณเจษฎาครับทั้งหมดมานี้การตัดสินใจขั้นสุดท้ายก็คงจะต้องอยู่ที่คณะกรรมการชุดใหม่ซึ่งจะมีการประชุมในวันพรุ่งนี้นะครับและในช่วงบ่ายก็คาดว่าจะมีผลออกมาตอนนั้นแหละเราจะรู้ว่าทิศทางแผนการดำเนินงานรวมถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่อบริษัทการบินไทยจะยังมีอยู่หรือไม่หลังผลการประชุมครับ
เมื่อสักครู่เนี่ยข้อสังเกตของคุณนิติเทพเนี่ยเป็นประโยชน์มากนะไม่ว่าจะเช่าหรือจะซื้อจริงๆมันขึ้นอยู่กับประโยชน์สูงสุดที่เราจะได้แต่สุดท้ายมันกลายเป็นเราต้องไปวัดกันกับสัดส่วนบอร์ดชุดใหม่ที่กำลังจะเข้ามา หรือเราจะกลับเข้าไปอยู่สู่ยุคที่เราเคยเจอปัญหาอีก อันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายคนเป็นห่วงนะครับ
ครับแต่ต้องไม่ลืมนะครับว่าในระหว่างที่บอร์ดมีทิศทางไปคนละทางในตลาดโลกเวทีโลกตอนนี้เขากำลังแย่งชิงในการดึงเอาเครื่องบินซึ่งมีความต้องการการเดินทางของผู้โดยสารเพิ่มมากขึ้นไปให้บริการถ้าตัดสินใจช้าไปเพียงแค่เสี้ยววินาทีนี่อาจจะส่งผลกระทบในระยะยาวกับบริษัทการบินไทยตามมาก็ได้ครับ
ครับขอบคุณครับคุณนิติเทพครับ